สวัสดีครับ ผมมินบาระยอง วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ มาฝึกกล้ามเนื้อหน้าอกหลังแขนไปด้วยกันนะครับ กับท่า dip บาร์คู่ ไม่ใช่ท่า dip บาร์คู่นะต้องท่า dip บาร์คู่ ก็ตามนี้เลยขึ้นไป เวลาฝึก dip ขึ้นลงนะ พยายามแอนอกด้วย แล้วก็จะเกร็งท้องเล็กน้อย ผมจะเกร็งท้องด้วยนะ ไม่ใช่ไม่เกร็งนะ ต้องเกร็งท้องด้วยนะ แล้วเวลา dip ขึ้นลงเนี่ย ต้องแอนหน้าอกด้วย <laughs> อันนี้ผมก็ไม่ได้พูดภาษาระยองนะ แต่ว่าเป็นสำเนียงของระยองเขาภาษาระยองนี่เขาพูด ผมก็จำไม่ได้นะ ไม่ได้พูดนานแล้วเนี่ยก็แอนอกเห็นไหมตรงกี้ผลักเมื่อกี้ผลักและแอคนิดหน่อย ตอนนี้ก็ dip ไปเลยแอนอกด้วยนะ อย่าลืมนะ ตอนขึ้นลงเนี่ยสำคัญเลย บางคนเนี่ยจะลืมการแอนอก พอลืมการแอนอกไม่ว่านะโฟกัสหน้าอกไม่โดน แล้วก็บ่นบ่นไปเรื่อยว่าไม่โดน dip ไม่โดนหน้าอกไปโดนหลังแขน ก็คุณไม่ได้แอนอกอ่ะกล้ามเนื้อหน้าอกมันจะทำงานเต็มที่ได้ยังไงอ่ะต้องแอนอกด้วย อันนี้พักก็ตั้งสมาธิซะหน่อยคิดอะไรอยู่ว่าเอ้ยวันนี้กูจะเอาอะไรกินว่าหนี้สินเมื่อไรจะหมดสักทีว่าแฮะต่อเซต3ไม่ใช่เซต3นะเซต3นี่ก็เหมือนเดิมเลย ก็ให้เอามือจับบาร์นะ แล้วก็ dip ขึ้นลงเนี่ยเหมือนเดิมเลย อย่าลืมแอนอกหน้าหยีหยีนี่ไม่ใช่อะไรนะ คือยิ้มนี่แหละ แต่มันยิ้มไม่ค่อยออกมันเลยยิ้มแบบนั้น ก็ประมาณนี้เลย แค่ฝึก dip แล้วก็ลงมาพัก10ที3เซต10ที3เซตเสียงก็เริ่มจะแปลกๆไปแล้ว ไม่รู้สำเนียงระยองหรือเปล่านี่แอนอกแล้วเห็นไหมโชว์เลยจบช่วงสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยโอเคก็ประมาณนี้